อาการของเจตสิกนี่ อันนี้อาจารย์อธิบายให้ฟังสั้นๆเข้าเข้าใจง่ายๆก็คืออารมณ์ที่จิตเข้าไปรับรู้ ผัสสะอายตนะ เมื่อจิตเข้าไปรับรู้แล้วเกิดเอฟเฟกต์ก็จะเป็นเจตสิก เป็นภาพ ที่เกิดขึ้นหลังตาหูจมูกลิ้นกาย ได้รับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ทำอารมณ์ใจเข้าเป็นตัวรับเมื่อใจรับเสร็จก็จะเกิดเจตสิกขึ้นทันทีเจตสิกจึง เป็นเหมือนกับจิตเป็นลูกน้องของจิต จิตมีหน้าที่เข้าไปรู้ สภาวะ แล้วก็สร้างอารมณ์นั้นขึ้นมา แล้วก็แสดงออก ให้เราเห็น แบ่งเป็น สามลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือ ผลของอารมณ์ที่เป็น อกุศลอารมณ์ อารมณ์ที่ไม่ดี อารมณ์เหล่านี้ส่งให้ มนุษย์ สัตว์ที่ติดข้องในวัฏสงสารไปเกิดอย่างทุคติภูมิ เป็นเปรต เป็นสัตว์นรกก่อนนะไล่สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกาย สี่จำพวกนี้ อารมณ์สุคติ ที่เรียกว่าโสภณเจตสิกก็คือ เจตสิกที่ส่งผลให้ไปเกิดใน กามภพ กามภพมีทั้งหมดเท่าไหร่ สิบเอ็ด นะก็แบ่งเป็น มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก นะ แล้วก็พรหมสิบหก โอ้อาจารย์พูดผิด มนุษย์หนึ่ง แล้วก็สวรรค์อีกหก นี่คือกามภพคือยังเสพกามอยู่พรหมเนี่ยไม่มีกามแล้วนะ แล้วก็เจตสิกที่สาม คือเป็นเจตสิกที่ไม่มีทั้งสุขและทุกข์ นะก็จะมีเจตสิกที่เป็นกลางๆนะ เรียกว่าสัพพสาธารณเจตสิกเจตสิกตัวนี้เกิดขึ้น พร้อมกับจิตทุกดวงที่เกิดขึ้นก็จะมี สัพพสาธารณเจตสิกขึ้นมา เมื่อเกิดอารมณ์แห่งอุเบกขาและจิต หรือว่าสมาธิ ก็จะทำให้ส่งผลให้จิตเนี่ยก็ยังไปเกิดอยู่เพราะว่ายังมีเชื้อของการเกิดอยู่นะ ก็ไปเกิดในพรหม แล้วก็อรูปภพ และจิตประเภทสุดท้าย ขาดออกจากสัญญาขันธ์ขาดออกจากเวทนาขันธ์ขาดออกจากขันธ์ทั้งห้า จิตนี้ก็ไม่มีที่ไปเกิด ในจิตสุดท้าย จิตก็จะไม่มีที่ตั้งแห่งอารมณ์เห็นไหม พอจิตไม่มีเจตสิกให้ไปตั้ง จิตก็ไม่มีที่เกิด จิตก็ปล่อยวาง จิต นี่นะจิตว่าปล่อยวางจิตนี่เรียกว่า เป็นตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปสกิทาคาอนาคาอรหันต์แต่จริงๆจิตที่จะปล่อยวางจิตได้ก็มีแค่จิตเดียวเท่านั้น ก็คือนิพพาน ก็เป็นพระอรหันต์เท่านั้นจากพระอนาคาข้ามเป็นพระอรหันต์เท่านั้นจิตจึงไม่ ต้องเกิดอีกเจตสิกจึงไม่เกิดกับจิตของพระอรหันต์เพราะว่าขาดออกจากกัน
อาจารย์สรุปรวมให้ว่าทั้งหมดนี่พอเข้าใจไหม
เจตสิกทุกตัวคือกิเลส เจตสิกทุกตัวเลยคือกิเลสหมดเลยแบ่งเป็นกิเลสดีกับกิเลสไม่ดีแค่นั้นเองกิเลสไม่ดีส่งให้ไปเป็นนรกเป็นเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเป็น ทุกขติ กิเลสดีส่งให้ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหม นะ ทุกตัวที่เกิดอาการเกิดเอฟเฟกต์ของจิตเข้าไปรับไม่ว่าจะเป็นดีหรือชั่วก็ ยังให้เกิดอยู่ มีสิ่งเดียวเท่านั้นก็คือว่า ไม่เข้าไปยึดในอารมณ์ไม่เข้าไปหลงในอารมณ์ไม่เข้าไปเสพในอารมณ์ ปล่อยวางละวางอารมณ์ตัณหาอุปทาน ก็จะเข้าสู่ความเป็นพระนิพพานที่อยู่ภายในเรานี่แหละ เห็นไหมว่า จิตเจตสิกรูปนิพพานก็คืออะไร
ที่บอก
จิตก็คือวิญญาณขันธ์ตัวผู้รู้ เป็นธาตุรู้ เป็นผู้ที่เข้าไปรู้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ผ่านมายังรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มากระทบ แล้วก็มีวิญญาณ ธาตุรู้นี่วิญญาณขันธ์นี่เข้าไปรับ พอไปรับเอาแล้วก็ปรุงแต่งต่อไปปรุงแต่งดีปรุงแต่งไม่ดี ก็เกิด เวทนาพอใจไม่พอใจใช่ไหมตัณหาความทะยานอยากอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากได้นั่นอยากได้นี่อ่าไม่อยากได้นั่นอยากรักษาไว้ แล้วก็มีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ต้องการ ในสุขในทุกข์ เมื่อเกิดความยึดมั่นถือมั่นก็เกิด ความ เกิดความแก่ความเจ็บความตายก็คือมีอารมณ์ร่วมไปกับสิ่งสิ่งนั้นก็เกิดภพชาติขึ้นมา ทุกวินาทีทุกขณะจิตจึงเกิดภพชาติอยู่ตลอดเวลาเมื่อตาสัมผัส เมื่อตามองเห็นรูปที่สวยงามรูปที่พอใจ ก็จะเกิดความพึงพอใจ แล้วก็จะเกิดตัณหาอุปทานขึ้นมา เวทนาก็เกิดแล้วตัณหาก็เกิดแล้วอุปทานก็เกิดแล้วภพชาติจึงเกิดณขณะนั้นตามองเห็นรูปพอใจเห็นพระพุทธรูปตายไปขณะนั้นจิตก็ไปสู่ เจตสิกที่เป็นกุศลเจตสิก ก็ไปเกิดเป็นเทวดาเห็นพระพุทธรูปมีความอิ่มเอมใจมีความระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ไปเป็นเทวดา ตามองเห็น รูป ที่ไม่พอใจ เห็นรูปที่ขยะแขยงน่ารังเกียจจิตก็ไป สร้างภพชาติขึ้นมา เป็นภพชาติที่ ไม่ดีนะ ไปสู่ทุคติภูมินั่นเอง ถ้าตามองเห็น คนคนนี้แล้วไม่พอใจเสียใจ น้อยใจ ไอ้พวกนี้ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ ตามองเห็นรูปคนนี้โมโหโทสะไปเป็นสัตว์นรก ตามองเห็นคนคนนี้อยากจะ คบชู้อยากจะผิดลูกเมียเนี่ยก็ไปตกนรกเสียก่อนแล้วก็กลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานจิตของเรานี่เกิดดับทุกขณะ
จะเห็นไหมว่า
สร้างภพชาติทุกขณะ หูได้ยินเสียงก็สร้างภพชาติ ตามองเห็นก็สร้างภพชาติ ไอ้สร้างภพชาติที่ว่านี่คืออะไรบันทึกในสัญญาขันธ์เป็น memory อยู่ตลอดเวลาดังนั้นถ้าจิตเรามีโทสะจริตเป็นพื้นฐานก็จะบันทึก memory เป็นโทสะจิต ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรา สัมผัสแต่เรื่องอะไรเรื่องดีก็จะส่งให้จิตเราเป็นคนจิตดีถ้าตาหูจมูกลิ้นกายใจเราสัมผัสแต่เรื่องลบๆเรื่องไม่ดีจิตคิดแต่เรื่องไม่ดีก็จะเป็น บันทึกเอาเรื่องที่ไม่ดีสัญญาจำก็จำแต่เรื่องที่ไม่ดีผลที่ออกมาก็คือจิตก็จิตที่ไม่ดีเห็นไหมนั่นคือเจตสิก ที่ถูกบันทึกไว้โดยผ่านการ ฝึกฝนจากเรานี่แหละเราฝึกให้จิตมันเป็นยังไงจิตมันก็เป็นอย่างนั้นฝึกให้จิตมันทุกข์มันก็ทุกข์ฝึกให้จิตมันสุขมันก็สุขฝึกให้จิตเป็นอุเบกขาก็เป็นอุเบกขาฝึกให้จิตไม่มีที่ตั้งของอารมณ์จิตก็ปล่อยวางนี่เห็นไหม นี่เข้าใจอภิธรรมนะถ้าเข้าใจทั้งหมดแล้วนะ ในโลกนี้นี่จิตตัวไหนมารู้หมดเลย ก็เป็นผู้รู้ก็สักแต่รู้อะไรเกิดขึ้นก็เป็นแค่สมมุติทั้งนั้นเป็นแค่จิตอาการอาการของจิตที่สร้าง ความ หลงอารมณ์ขึ้นมาเท่านั้นเองไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีก็สร้างขึ้นมาทั้งนั้นน่ะผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจผ่านกามคุณห้ารูปกลิ่นเสียงรสรสสัมผัส ทั้งนั้นเลยแล้วก็มีใจตัวเดียวนี่แหละไปคิดไปปรุงไปแต่งมาจากการออกไปรับเอาผัสสะที่กระทบดังนั้นผัสสะเนี่ยเป็นกรรมเจตนาเป็นกรรม เรามีเจตนาก็กรรมก็เกิดแล้วผัสสะที่กระทบมาก็เป็นกรรมของเราในอดีตที่สร้างไว้ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วในอดีตเมื่อมีเจตนาเข้าไปยึดเอาก็เกิดอุปทานเกิดตัณหาเกิดเวทนาแล้วก็ภพชาติก็เกิดขึ้นดังนั้นปฏิจจสมุปบาทก็จบลงณขณะที่มีปัญญาเห็นแจ้งประจักษ์จริงนะปฏิจจสมุปบาท ก็ ประจักษ์จริงเลยเห็นไหม เกิด สิ่งที่เรียกว่าปัญญารู้เห็นตามเหตุและปัจจัยธรรมใดเกิดแต่เหตุธรรมนั้นก็ดับ
แต่ได้ยินได้ฟังนั้นนี้ดับลงไป
เข้าถึงธรรมะของพุทธเจ้ามรรคมีองค์แปดก็ สมังคีรวมมรรคมีองค์แปดเลยนะศีล สมาธิ ปัญญามรรคมีองค์แปดเกิดขึ้นที่ปัญญามาก่อนเมื่อมีปัญญาเห็นจริงศีลก็บริบูรณ์ใช่ไหมสมาธิสติก็บริบูรณ์ เมื่อมรรคสมังคีรวมแล้วอริยสัจสี่ก็ประจักษ์แจ้งขึ้นมาเห็นแล้วอ๋อ อาการของเจตสิกที่แสดงออกนี่คือทุกข์แม้อาการสุขก็เป็นทุกข์ไม่ได้สุขจริงๆเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อกลบทุกข์ไว้ เป็นงูตัวเดียวกันจับหัวงูก็ฉกก็เป็นทุกข์พอจับหางก็บอกว่าอ๋อเป็นสุขเพราะงูไม่ได้ฉกแต่มันพร้อมที่จะฉกนี่คืออาการของความสุขความทุกข์มีค่าเท่ากันแค่จับหัวกับจับหางเท่านั้นเองแต่ก็เป็นงูตัวเดียวกัน นี่พอเห็นได้ดังนี้แล้วอริยสัจก็ประจักษ์แจ้งขึ้นมาว่านี่คืออาการของทุกข์ ทีนี้เมื่อเห็นอาการของทุกข์ไปดับที่ทุกข์ไม่ได้ก็รู้ทุกข์แล้วว่าทุกข์มันเป็นอย่างนี้หนามันเกิดจากอาการที่ผัสสะเข้ามากระทบมีเจตนาเข้าไปยึดเอา แล้วก็เกิดตัณหาเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทานยึดมั่นถือมั่นแล้วก็สร้างภพสร้างชาติ เมื่อเห็นดังนี้แล้วก็ไปละเอาต้นเหตุของมันก็คือสมุทัยเมื่อเห็นอาการของจิตที่ส่งออกจิตที่ส่งออกทุกครั้งทุกครั้งคำว่าส่งออกก็คือจิตที่ไปรับอารมณ์รับเอาผัสสะอายตนะมาแล้วก็รับแล้วก็ปรุงแต่งนั่นแหละจิตที่ส่งออกไปแล้วเกิดภาพขึ้นมานั่นเรียกว่า อาการของจิตส่งออกเรียกว่าทุกข์ ผลของจิตที่ส่งออกผลอาการของมันเนี่ยเรียกว่าสมุทัยคือต้นเหตุของมัน เมื่อจิตส่งออกก็คือต้นเหตุจิตส่งออกเมื่อไหร่ ก็คือทุกข์ ส่งออกจากไหนส่งออกจากสมุทัยส่งออกจากไหนสมุทัยขันธ์ห้าเป็นตัวส่งออกทุกข์ รูปร่างกายเนี่ย รับมาตาก็รับมาหูก็รับมาจมูกก็รับมา กายก็รับสัมผัสนิ่มๆมา เห็นไหม นี่คือสมุทัยต้นเหตุของมัน รับมาอย่างเดียวไม่พอต้องมีใจเข้าไปยึดเอา ยึดเอาเสร็จแล้วก็สร้างอารมณ์ความรู้สึกความคิดสร้างสุขสร้างทุกข์ขึ้นมาเห็นไหมว่าขันธ์ห้าก็เกิดขึ้นมาแล้ว มีกายเป็นที่ตั้งเป็นที่ผ่านมายัง อารมณ์ใจเข้าไปรับเมื่อใจเข้าไปรับกาย ก็สร้างความคิดขึ้นมาไอ้ความคิดนี่แหละ เรียกว่าเจตสิก ถ้ารู้เฉยๆไม่มีความคิดก็เจตสิกก็ไม่เกิด ถ้าเอาจิตวิญญาณขันธ์ไปตั้งไว้ในกายตามองเห็นรูปก็แล้วไปก็รู้ ตา อ่าหูได้หูได้ยินเสียงก็รู้ไม่ปรุงแต่งว่าเป็นเสียงที่ดีหรือเสียงที่ไม่ดีไม่มีความเป็นเราอยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็ปรุงแต่งไม่ได้ จิตก็ปล่อยวาง สุดท้ายก็หลุดพ้น ออกจาก ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า แล้วก็เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นอย่างนี้ทุกสรรพสิ่งในในอนันตจักรวาลนี้ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะหลุดออกไปได้เลยถ้าไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทถ้าไม่มีอริยสัจสี่ไม่มีมรรคมีองค์แปด ไม่มีโพชฌงค์เจ็ด ไม่มีธรรมะทั้งหลายเหล่านี้ ก็ไม่สามารถที่จะเมื่อเห็นแล้วจากวังวนนี้ได้เลย
ออก
ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็จบลงเพียงเท่านี้ มีเท่านี้ เห็นได้ตามนี้ก็จบแล้วที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย เอาสรุปให้ฟังย่อยๆอีกทีหนึ่งว่าเจตสิกนี้เป็นต้นเหตุแห่ง ความทุกข์ และจิตเองก็เป็นตัวเข้าไป สร้างเหตุแห่งความทุกข์ ดังนั้นจิตจึงเป็นอวิชชา อาการของเจตสิกจึงเป็น ตัณหาอุปทาน แล้วก็อวิชชา คือความไม่รู้ เจตสิกทุกตัวเนี่ย คือกิเลส แบ่งออกมาก็เป็น เวทนาสัญญาสังขารขันธ์ นะ นี่เป็นเจตสิก ส่วนอาการของจิตเนี่ยเป็นธาตุรู้เฉยๆไม่ได้มีอารมณ์ไม่ได้มีความคิด ไม่ได้มี ความสุขความทุกข์ แต่เข้าไปรู้กายรู้ยังผัสสะ รู้ยังอายตนะ รู้มากระทบเสร็จแล้วก็เข้าไปรู้รู้เสร็จแล้วก็ปรุงต่อ ดังนั้น ขันธ์ห้าเป็นแต่เพียงสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นมา ไม่ได้มีอยู่จริง ขันธ์ห้าเป็นของปลอม ที่ จิตหนึ่งเข้ามายึดเอา ขันธ์ห้าว่าเป็น เป็นจิตหนึ่ง ทีนี้เมื่อเห็นอย่างนี้จิตหนึ่งเองก็จะเกิดความ ฉลาดขึ้นมาก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า knowledge ขึ้นมาเรียกว่าปัญญาขึ้นมาเรียกว่าความรู้ขึ้นมาเรียกว่าตื่นรู้ขึ้นมา อ่า ก็รู้อย่างแจ่มแจ้ง จิตหนึ่งก็ปล่อยวางจิตสองออกไป โดยที่จิตสองก็ไม่ได้แตกทำลายไม่ได้หายไปไหนหรอก ก็อยู่ที่เดิมก็ทำเหมือนเดิมก็ปรุงแต่งเหมือนเดิม แต่จิตหนึ่งไม่เอาจิตสองเสียแล้ว บัดนี้ ในช่าง ที่เคยมาสร้างบ้านเรือน ให้เรา บัดนี้เราเห็นเธอแล้ว เราจะไม่สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นอีกแล้ว เสากระโดงส่วนประกอบของบ้าน เราเห็นเธอหมดแล้ว บัดนี้เราจะไม่สามารถที่จะเธอจะไม่สามารถที่จะมาสร้างบ้านเรือนให้ฉันได้อีกแล้ว กิจที่ควรทำก็ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่ทำนอกจากนี้ ไม่มีอีกแล้วพรหมจรรย์ ของเราได้จบลงแล้ว นี่ที่พระพุทธเจ้าเห็นแล้วพระพุทธเจ้าก็อุทานออกมา พอจิตหนึ่งเห็นจิตสองแล้วก็บอกว่าฉันไม่เอาเธอแล้วนะจิตสองนะ ฉันเห็นแล้วฉันเวียนว่ายตายเกิดเพราะเธอบัดนี้ฉันจะไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว ภพชาติฉันจบลงแล้ว ผู้ใดเห็นได้ดังนี้ก็เข้าสู่ความเป็น อมตะธรรม เข้าสู่ความเป็นสุญญตา เข้าสู่ความเป็นอสังขตธรรม ธรรมะของพระเจ้าก็ประจักษ์แจ้งทุกสิ่งก็เป็นสิ่งเดียวกันไม่มีสูงไม่มีต่ำไม่มีดำไม่มีขาวสรรพสิ่งก็เป็นแต่เพียงสมมุติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นสุญญตาทั้งหมด เข้าถึงธรรมตัวนี้ก็จะไม่มีตัวกูไม่มีของกู ไม่มีอหังกาไม่มีมะมังกา ไม่มีความเป็นตัวกูและไม่มีความเป็นของกูอีกต่อไป มีแต่เพียงเหตุและปัจจัยให้เกิดก็เกิดขึ้นมามีเหตุและปัจจัยให้ดับก็ดับไป ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาจึงเป็นสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นอยู่จริงณขณะนั้นก็เป็นจริง เป็นของจริงทั้งหมด สิ่งที่เราเห็นก็เกิดขึ้นจริงแต่ก็ ตั้งอยู่เพียงชั่วครู่แล้วก็ดับไป นะขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมะของพระองค์เจริญในธรรมะของพระศาสดาแล้วก็ เข้าไป พิจารณาธรรม และก็ให้เกิดปัญญาญาณในการปล่อยวาง ในการเข้าไปเห็นความจริงนี้แล้วก็ สามารถที่จะ ออกจากวังวนแห่งความทุกข์นี้ได้ ขอให้ทุกคนได้มรรคผลนิพพานเออ ตั้งใจแล้วก็จะ ภาคเพียรอดทน มีศรัทธา แล้วก็เดินมรรค ถ้าเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์แล้วจงเชื่ออย่างสุดหัวใจนะว่าครูบาอาจารย์จะสามารถนำพาเราออกจากทุกข์ได้ เมื่อเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจแล้วเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย พระพุทธเจ้า กับสาวกและอัครสาวก ทำด้วยความเชื่อมั่นด้วยมีความไม่มีความลังเลสงสัยเลยไม่มีไม่มี ไม่มีความลังเลสงสัย แต่มีคำถามนี่มีคำถามได้นะแต่เชื่อมั่นและทำตามพอทำตามก็เกิดผลจริงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีคำถามก็ถามเมื่อไหร่ที่ไม่เข้าใจก็สอบถาม แต่ถ้ามีลังเลสงสัยวิจิกิจฉามีศีลพัตตปมาส มีปฏิฆะ เมื่อนั้นธรรมะก็ไม่เกิดขึ้นกับผู้ประพฤติปฏิบัติเพราะว่าขาดศรัทธาเสียแล้วศรัทธาไม่หยั่งลงตั้งมั่นเสียแล้วเป็นศรัทธาปุยนุ่นเสียแล้วเมื่อเห็นคนอื่น พูดแบบนี้ ดีกว่า คิดว่าดีกว่า อันนี้คิดว่าไม่ดีกว่า ก็ไม่ได้ลองปฏิบัติ ไม่ได้ลองทำ ไม่ได้ลอง try แล้วก็ไม่เกิด ทักษะขึ้นมา จนถึงสุดท้ายก็ไม่เกิดการเรียนรู้ และไม่เกิดการเข้าใจ ไม่เกิดการตื่นรู้ ไม่เกิดปัญญาที่แท้จริง สุดท้ายก็ ไม่ได้อะไร ดังนั้นให้ทุกท่านตั้งมั่น ในศรัทธานะ มีศรัทธาอย่างลงมั่นนะ แล้วดำเนินตามมรรควิธีเนี่ย ถ้าทำแล้วไม่ได้ผล ก็ค่อยปล่อยวางไป แล้วก็ไปหาครูบาอาจารย์ใหม่ แต่ถ้าทำแล้วได้ผลแล้วก็นั่นแหละ เป็นสิ่งที่จะพาเธอออกจากทุกข์ นะ ขอให้ทุกท่าน ได้มรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ทุกท่านทุกคนนะ